อ่ะแม่จะนับแล้ว โอเค แม่จะนับแล้ว1 2 3เร็วโอ้โหอองลีโอ้โห ส่วนอองลีเล่นอะไรครับ
นี่หย่อนลงไป
ใช่มันก็จะกิ้งกิ้ง โอ้นั่นไงหมุนติ้วติ้วเลยทุกคนดูดิ
คนอันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์
มันเหมือนกับว่าเป็น กังหันที่แบบ กองทรายอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะแข่งกันเราจะเข็นแข่งกันครับ อ่ะของน้องลีอันนี้อ่ะใส่ทรายแล้วแข่งกันว่าใครจะไปไกลอ่ะ เดี๋ยวกิ้งแข่งกันนะแม่จะเป็นผู้ตัดสิน
แป๊บนึงแม่ใส่
โอเค หน้าไดโนเสาร์อะไรไทรเซราทอป
ไม่ได้ไม่จะใส่
อันนี้มันใหญ่ไป มันใหญ่เกินไป
ทุกคนมาเช็คหน้าข้อสุดท้ายค่ะดูหน้าพี่ฟองก่อนค่ะทุกคนดูหน้าพี่ฟองก่อนหน้าพี่ฟองคือมากเลยค่ะทุกคน
เอาเลขค่ะใส่
ไม่ได้แน่นอนแม่หนูค่ะ ตื้อ
มาแข่งกันว่าของใครจะไปได้ไกลกว่าระหว่างรถอย่าเพิ่ง เอากลับไป ให้เข็น
ขอเอาไส้เอานิดนึงมันเยอะเกินไป
เออไม่แต่มันจะไปเร็วเหมือนกันนะเร็วไหม อ่ะแม่จะนับแล้ว โอเคแม่จะนับแล้ว1 2 3เร็วโอ้โหอองลีโอ้โห พี่ฟองมาผักแรง เดี๋ยวหูอย่างไว พี่อองฟองไกลกว่า อู้ โอ้ โอเค ถึงนู่นเลย ลงน้ำไปเลย ค่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ดาวตัวใหญ่เลยทุกคนดู อะไรอองลี ดูทุกคนวันนี้อองลีพา ดีเดี๋ยวลงน้ำลูกเดี๋ยวน้องลงน้ำขับขึ้นไปนู่นไปเร็ว ไปนู่นไป ทำดีๆเข็นเบาๆน้องกลัวไป ดูเพื่อนๆลองดีพาน้องมาเที่ยวอุ้ย นี่ ไปนู่นไปข้างบนนะลูก ทำดีๆลูกเข็นเดี๋ยวน้องล้มนะสงสาร ตัวนี้คือเขาจะเชื่องมากนะคนเพื่อนๆตัวนี้คือเขาจะชอบอยู่กับคน อันนี้คือไก่เหยี่ยว ไก่เหยี่ยวมีขนคล้ายๆเหยี่ยว ดูสิ ใครอ่ะ เป็นไงบ้างน้อง พี่ลีพามาเที่ยวนู่นเลยเหรอลูกกลางทะเลเลย ไปไหนลูกรองเท้าไม่ใส่นะ ดีครับรองเท้าไม่ใส่ลูก นี่ <laughs> ไปไหมลูกกลับบ้านไหม
ไม่ให้กลับบ้าน
น้องอยากกลับบ้านแล้ว น้องอยากกลับบ้านแล้วลี น้องอยากกลับบ้านแล้วหาอะไรลูก จับอะไรได้อ่ะ น้องลีหาอะไร น้องลีหาอะไร ลุงดำมาแล้วหนู ได้อะไรบ้างลูก ดำนี่เจออะไรครับโอ้ยเปลือกหอย เดี๋ยวเอาน้ำใส่น้องไป เอาเร็ว มามามาเดี๋ยวน้องร่วงมา <laughs> หน้าตาหลงชอบสงสัยเหรอลุงระวังหน่อยอย่าขี่รถเหรอลุง <laughs> ลุงอย่าขี่รถออกนี้เหรอลุง
พอแล้ว
อะไรนะ
มันไม่ยอมกระโดดเลยไก่
ไม่ลงหนูตั้งแต่ตรงนู้น
อ๋อส่วนแมวร้ายแค่เท้าโอ้โห
กันแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย <laughs>